สวัสดีครับท่าน อัปเดตให้ดูว่ารถยังอยู่นะครับ ก็ ราคาเดิม เก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถพร้อมใช้นะคันนี้ สองศูนย์ อี ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ โปรโมชั่นก็คือ คันนี้นะ ส่งฟรีทั่วประเทศไปเลยแล้วกัน นะครับผมใครสนใจก็โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ขายเนี่ยไม่ถอดแม็กเมิกออกด้วยนะแม็กขอบสิบเก้า เห็นนะเนี่ยติดฟิล์มรอบคัน สีเป็นสีดำแบบว่า เอ่อ สีพิเศษนะผมไม่ใช่ดำไม่ใช่ดำแบบว่าปกติสีดำมันจะเป็นสีแบบดำเหมือนสีฟิล์มเห็นปะแต่นี้มันไม่ใช่มันคนละเฉดกัน แล้วก็เป็น two-tone วะกลายเป็นสาม สาม ทีโทนเลยเนี่ยดำเข้ม ดำอ่อนแล้วก็เทาเห็นปะอืม อ๋อเป็นอืม นี่ครับผม สองสองศูนย์ อี สีสันเงางามสวย อืม ไม่รู้ฟังรู้เรื่องว่ามันเปิดเพลงดังซะด้วยอ่ะ มีสี ด้านเนี่ยสีแลกเกอร์ลอกสามจุดแค่นั้นเองผมจอดตากแดดแล้วทุกวันนี้ก็ยัง แบบว่าเสียดาย จอดตากแดดมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมใคร เอาไปก็ ถ้ามีที่ร่มจอดเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าสีเดิมพื้นฐานมันดีอยู่ครับสำหรับ รถคันนี้นะครับผมอืมนี่ดู ทรงเซิงเงาดีหมดทุกอย่าง ภาษีหกแปดไม่ขาดนะครับผม ภายนอกก็ดีเครื่องเกียร์ดีคันนี้ คือสตาร์ททีเดียวติดความร้อนไม่มีปัญหาเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ ได้ทั้งหมดนะผมหมายถึงว่าคู่หน้าเบาะไฟฟ้าใช้งานได้หมด ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรติดหมดแล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้า ก็ใช้ได้หมดคือมันเป็นโค้ด B อ่ะเนี่ยสอนสอนยังคมอยู่เลยเห็นปะ มันเป็นโค้ด B นะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าคนที่ออกป้ายแดงรถคันนี้มาเนี่ยตอนนั้นอ่ะ ทางเบนซ์ไทยแลนด์เขาก็จะให้เปลี่ยนเป็น C โค้ด C ก็เป็น E สองศูนย์ แต่คันนี้เขาเลือกที่จะไม่เปลี่ยนนะเก็บความเป็นคลาสสิกไว้ก็คือ มันเป็น อ่ามันเป็น E หลังแต่ว่าทุกอย่างเป็น E หน้าหมดแล้วไม่งงใช่ไหมครับ แล้วคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี อย่างดีประหยัดมากผมขับไปภูเก็ตมานี่โลละบาทกว่าๆนะประหยัดมาก เติมแก๊สข้างล่างด้วยไม่ได้เจาะตัวถังตรงนี้นะครับผม ดูดิเด็กยังชอบรถผมเลยเนี่ย ไงลูก แป๊บเดียวเดี๋ยวหักไอ้ไอ้สัญลักษณ์เบนซ์ <laughs> ดูดูนั่นไงให้ดูให้ดูเด็กชอบ <laughs> จอดไว้บางทีไอ้สัญลักษณ์ไอ้เนี่ยไอ้ตัวดาวลอยเบนซ์หายเด็กหักไปนะผมก็อย่าไปโกรธมันเลยเด็ก นี่มาหลังก็ยังมีอยู่ไฟฟืนติดครบหมด นะครับผม โอ้ยขนผัก ขยะจริงขับรถแบบนี้ครับ เดี๋ยวพอเกิดอุบัติเหตุก็แบบว่าวัยรุ่นกำลังแบบสร้างตัวต้องรีบส่งของให้พวกนี้ <laughs> อ่ะเนี่ยครับผมท่านใครสนใจก็ โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถพร้อมใช้สวยด้วยจอดเนี่ย สวยกว่ารถปี สองพันยี่สิบสี่ หลายคันนะอืม ไปไหนมาไหนก็ยังดูดีอยู่หรูหรานะครับผม แอร์หนาวรับประกันใครสนใจ โทรมาเบอร์ที่ลงไว้ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ